คือแบบนี้แบบว่าเราปลูกแบบธรรมชาติไว้กินเองเราก็บ่จำเป็นต้องไปซื้อก็ได้
แม่น แม่นแม่น
เรามีเนี่ยเนาะ
แม่นแม่น
แม่น
ถ้าเราบ่มีซี่เราก็จะมักพริกก็ซื้อ
ถ้าเราบ่มีซี่จะ เออ
อ่าผักก็ซื้อมันหยังก็ซื้อโอ้ยบัดเงินหลาย
ผักก็ซื้อเงินก็บ่มี
เงินเราก็หาบ่ได้บาด
หาก็หาบ่ได้บัดนี้เราต้องปลูกกินเองเนาะ
โด
โดยโดย
ถ้าว่าเราบ่ได้ขายเราก็บ่ได้ซื้อหมู่ก็
แม่น
กราบสบายดีสบายดีอ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ฝั่งลาวหรือว่าก็สวัสดีพี่น้องฝั่งไทยเนาะและสบายดีที่ว่าอ่าอยู่ต่างประเทศเนาะก็ยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวสีพอง channel คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้บ่าวสีพองกะอ่ามาหาครอบครัวหนึงเนาะเพิ่นก็คือว่าตาบอดทั้งผัวทั้งเมียแล้วก็ครอบครัวเพิ่นก็ทุกข์ยากลำบากนะพ่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาก็สิมาอ่าหาเพิ่นเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นว่าเป็นจังใดเนาะอ่าการหาอยู่หากินเพิ่นนี่เป็นจังใดเฮาก็สิไปถามเพิ่นบางเทื่อเฮาอืมบางเทื่อเฮาก็สิแนะนำเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแบบว่าที่เพิ่นเฮ็ดได้เนาะแต่ว่าเฮาก็สิแนะนำเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดบ่หรือว่าบ่เฮ็ดก็จังว่ากันเนาะเฮาก็อยากให้เพิ่นมีชีพอ่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ะเฮาก็ไปทักทายสบายดีเพิ่นนำกันเลยว่าเป็นจังใดเนาะเฮาถ้าปัจจุบันนี้เฮาก็สิได้มาฮอดอันทางเฮือนเพิ่นแล้วว่าเป็นจังใดนะไปเบิ่งไปชมนำกันพ่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็มากับลุงใหญ่เนาะอันนี้ก็คือทางเฮือนของเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าสบายดีลุงใหญ่
โดยโดยโดยสบายด
สบายดีเนาะเข้าไปสัมภาษณ์นำกันเนาะ
ีสบายดีสบายดีบ่าวสีทองโด
อ่าสบายดีเช่นกันเลย
ยโดยอ่ะ
ไปกลับไปถามเพิ่นนำกันเนาะว่าเป็นจังใด
โดย มาเยี่ยมยามถามข่าวอีกครอบครัวหนึ่งเนาะ
เลย
โดยมื้อนี้เราก็ได้มาสองคนพี่น้องเอ้ยทีมงานเราเนาะก็คือว่าก็มาสัมภาษณ์ครอบครัวนี้แหละพิการทางสายตา
เลย เลย
เนาะ
เลย
กันเนาะอันนี้ก็คือที่อยู่เรือนซานของเพิ่น
นี่คือเฮือน
เพิ่นอยู่นี่จักปีแล้วเอาก็ให้
แล้วก็นั่งอยู่เฮือนนั่นแหละเอาจังไง
เนาะอ่าสบายดีเด้อ
สบายดี
เดี๋ยว
โอ้ยเนาะ
มาถึงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
มาจังไดเนาะกินข้าวกินน้ำนะบ่
โอ้
กินแล้วกินกับปลาปิ้งชิ้นหมู
โอ
อ๋อ้
แต่เฮาก็
เขามาแต่ทางใด
เขาเอามาให้เทียนหนุ่มเทียนเทิงไปแล้ว
โดยโดยโดย
อ่าเฮาก็
เทียน โตกลายมากิน
โดยโดย
อ่า
ขออนุญาตบาดคำนำเนาะ
โดย
โดย
ถามชื่อเสียงเรียงนามแน
เจ้าชื่อหยังเนาะ
่
แล้วก็เอออ่านชื่อซิง
ชื่อ
ชื่อสิง
โดย
โดยอายุเท่าใด
อายุจักปีได้ล่ะ
สามแปด
อ๋อสามสิบปีโอ
สามสิบแปดปีโอ้้
ทางเมียเพิ่นเด้
ทางเมียเพิ่นเด้
ชื่อ วัน
ชื่อวัน
โดย
อายุจักปีเนาะ
สาม
ฮะ
สามสิบปลาย
สามสิบปลาย
โอ้ยจำอายุบ่ค่อยไล่ปานใดเนาะประมาณสามสิบปลายปี
อ๋อ
แม่
เอ
โดย
อ
มาอยู่นี่จักปีแล้ว
มาอยู่ในวัน สองปีนี้แหละ
สองปีนี้
อ๋อ
แม่
เพื่อนกกเพื่อนเข้าเลยบ่นี่หรือว่า
แม่นแล้ว
แม่นแหละ
อ๋อเพื่อนกกเพื่อนเข้าเลย
โดย
ออกมาอยู่นี่กับที่ดินของเจ้าของ
แม่น
อ๋อ เป็นจั่งใดคือว่าตาบอดทั้งผัวทั้งเมีย
แม่นแล้ว
บ่
แม่น
น้องน้องน้องทั้งผู้ชายนี่บอดสนิทเลยบ่หรือว่าพอดีมัวๆลาง
เห็นมั่วๆบ่หรือว่าจั่งใด
เป็นแบบ มะม่วงแหละ
ๆอ๋อพอดีลาง
โอ
แม่นๆ
้
ๆอ่าเมียได้ซะ
บ่เห็นเลยบ่หรือว่าจั่งใดคือกันเห็นส่ำกันบ่หรือว่าจั่งใด
ก็ บ่สำคัญ
อ๋อพอดี
ก็
อ๋อ
ลางๆเนาะ
บ่เฮ็ดก็ ก็พอเฮ็ดได้อยู่
อ๋อ
พอไปได้
พอไปได้ฮะแต่ว่างมไป
อยู่
อืมโดยโดย การทำมาหากินเนี่ยใดเด้บาดนี่อยู่คือว่าบอดเบิดซองนี่
อืม หากินแต่ละมื้อเฮ็ดได้ได้น่ะ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
อืมหาเฮ็ดทั่วเฮ็ดสวนนี่แหล้ว
เฮ็ดหัวปลูกเพิ่นปลูกต้นกกต้นกล้วยมันยัง
อ๋อ
โอ
ผักบก้
ห
อัน
ัวหัวหัวน้ำก๊อกอันนี้บ่
บัวผักอือ
แม่น
โดย
โดยโดยโดย มีวิชาอาชีพติดโตอยู่บ่นี่ ทางเจ้าทั้งสองคนนี่ บ่มีบ่ได้เฮ็ดหยังบ่คุมื้อนี่นะ
ยังบ่มีอันนั้น
ยังบ่มีแนวเฮ็ด
โดย
มีแนวเฮ็ด
โอ
การอยู่
้
มี
การกินก็ลำบากแหล้วเนาะ
แม่น
โดย
การทำมาหากินก็บ่มีไผเบิ่งไผ
แม่น
ยังบ่ได้มีลูกนำกันบ่
แม่นหากะมี
อ๋อหาก็มี
โอ
ใกล้ใกล้สิ
สิ
ใกล้สิ
้
ขอ
คลอดแล้ว
ตั้งท้อง
ใกล้สิพ้นแล้ว
แม่น
โอ้ บ้านกับบ้านไก่หมู่บ้านนี่
แม่น
โอ้ นี่ก็ลำบากอยู่เนาะ
ลำบาก
แม่นเลย
โดย แต่ว่าทางอันผัวนี่ก็บ่ได้มีวิชาอาชีพแบบติดโตบ่แบบว่าพ่อจะเฮ็ดหยังได้แน่
อยากปลูกผักปลูกหญ้านี่แหล้ว
โอ
หาผู้พัก้หามันบ่มีไม้พัก
โอ
อยากปลูกผักปลูกห้ญ้าหาแต่ว่าอยู่เจ้ายังบ่มี
โดย
ยังบ่มีในผักหั้น
ยังบ่มี
ในผักในหยังหา
โดย
โดย
พ่อเฮ็ดได้บ่
เฮ็ดได้อยู่ดอก
เออพองมไปเพราะว่าน้ำอันนี้ก็เจ้าเฮ็ดเองไงเนาะ
โอ้
แม่น
โดยเพิ่นนี่ล่ะเฮ็ด
อืมโดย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 
หาเพิ่น
อ่าทางเราก็ยังบ่รู้ว่าเพิ่นอยากได้หยังเราก็มาถามก่อนเนาะลุงใหญ่
บุอยากได้อันแนว
โดยโดยโดย
เดี๋ยวจะว่ามารอบหน้า
ฮดฮดอันนั้นแน่ฮดพัก
โอ้อยากได้อันแนวพุดผักแน่
โดย
เป็น
บัวบ่
บัวแม่น
บัวหั่น
โอ
โดย
แล้วก็ในผัก
้
ในผัก
โดย
หอมป้อมหอมบัวผัก อันหยังผักกะ
บอกง่ายๆก็ครบชนิดซะเนาะ
แม่นๆครบชนิด
อื
ผักกาด
ม
สลัดผักบัวหอมป้อม
โดยเพราะว่าปลูกแต่เพราะว่าเก็บไปขาย
มักเผ็ดบ่
โอ้เจ้าจะปลูกแบบนี้
แม่น
โอ
แต่ว่ายังบ่มี
้
หากยังบ่มี
พันธุ์มัน
มันแม่น
บ่มีในบ่มีหยังมันเนาะ
โดย
โอ้เจ้ากะว่าพอไปเฮ็ดได้อยู่
พอไปได้อยู่เฮ็ดได้อยู่แต่ว่า
ถ้าเฮ็ดแบบนั้นได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
โอ้
ทางทางตัวนี้เฮ็ดได้อยู่แต่ว่าในอื่น
อืม โดยโดยโดย
ทางอื่นเฮ็ดบ่ได้ <laughs> แม่น
เออทางอื่นเฮ็ดบ่ได้
โดยได้เฮ็ดแต่ผักได้อยู่
แบบว่าแต่พักนี่เฮาต้องเฮ็ดน้ำเดินเฮือนเดินชานเฮาเอง
โดย
แม่นแม่น
งมๆเท้าๆไป
แม่น
แม่น
ถ้าว่าเฮาสิไปเฮ็ดงานเฮ็ดทางอื่นก็คือสิบ่มีผู้รับผู้เอา
โดย
แม่น
เนาะเฮาบ่มีวิชาอาชีพติดโต
โดย
มีแต่เฮ็ดไปน้ำอยากเฮ็ดไปน้ำผักน้ำหญ้านี้
แม่น
เออโดยโดยโดย อ่าทาง
เฮ็ดก็ได้เฮ็ดเดินบ่อนข้างห้องน้ำหั้นเด้
เฮาก็ โอ้
โอ
โดย
้
เฮ็ดเดินแถวนี้
โดย
โดยเฮาสิ
อัน อันจะปลูกซุมื้อนี้จะปลูกหยังแหน่สามีหยังแหน่เจ้าเอามาปลูก
ยังบ่ทันมี
ผักบุ้ง ผักบุ้ง
มีแต่ผักบุ้งกับต้นกล้วย
โอ
ต้นกล้วย
ขอนหน่อไม้
้ กับหัวสิไข่เนาะ
โดยโดย
แม่น
โดย
โอ
ไฟไข่ไฟอีตู้
้
อ๋อ
เห็ดงุมเห็ดอะไรงุมปลูกอะไร
โดยโดยโดยขออนุญาตเบิ่งทาง้
โอ
นี่เพิ่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นอยากเฮ็ด หัวผักว่าซั่นเนาะแต่ว่ายังบ่มี
โอ้ถือว่า
โอ้ผักก็ย้านแต่ไก่
พันธุ์พืชมัน
หาก็มาครั้งแรกบัดนี้
ถือว่า
ยังบ่มีใน
โอ้ไก่ไผนี่ไก่เจ้าบ่
ไก่
ไก่อำนาจนี่บ่
แม่น
ไก่
โอ้ชื่อเอาบ่หรือว่าจั่งใดหรือว่าขอ
ซื้อเอาซื้อเอาแหน่ขอแหน่
โอ้ ถ้าว่าเจ้าปลูกในผักนี่ไก่เจ้าได้สิเข้าระบาดสิ
ไก่นั่นแหละ
เออจัง
จะบ่
แหน่แนวจะคังอะเออ
ได้พากันแซงนะ
มันชื่อให้คัง้
โอ
แหน่
ต้องชื่อผากัดแสงนั่นอีกเด้อเนาะ
โดย
โดย
อ่ะฟังเบิ่งคราวหน้าบ่ได้บัดอันทางเฮามาแหละสิ อ่าซื้อในผักที่ว่าทางเจ้าอยากปลูกเนาะ
โดย
เฮาก็สิแบบว่าสิซื้อในผักแหน่มาให้เจ้าปลูก อ่าเป็นผักหอมผักกาด
โดย
อ่ามาเทื่อหน้าก็ทางเฮาสิซื้อมาให้เด้อ
โดยโดย
เพราะว่าอันเฮามาครั้งนี้เฮาก็อยากถามเบิ่งว่าเจ้าอยากเฮ็ดหยังแหน่หั้นนะ เฮาก็เลยแบบว่า
อยากได้ผักกันเชงในดอกข้างไก่
จุดสำคัญอยากได้ปลูกผักปลูกหญ้าแหล้ว
ผัก ผักหยังก็อันทางเมียเจ้าอยากได้บ่
ข้างน่ะผักข้างมันไก่ดี
หยังเนาะ
ผักอิหยัง
ผักกันแชงเขาบอกว่า
พากันแซงพากันแซง
ผักกันเชง
ผ่าเป็นผ่าอัดแอบนะ
โอ้ผ่านบ่คนจะได้ผ่าอ้อแม่ผมบ่เออ
โดย ไก่
เออ โดยโดยโดยเพราะว่าไก่เข้าบ่ได้เนาะ
ผักบัว
แม่น
โดยผักบัวอันเอ้ยปลูกมั้นมันไก่จะกินเบิดเลย
โอ
ตอดคือเบิดเลย
โอ
<laughs> มีแต่เงา
อืม
้ผักบัวกะไก่ต่ออีกนั่นไง
โดย
ซื้อมาซื้อมาแต่หลักสามสิบห้าให้เขาเจ้าซื้อให้
อืม เลี้ยงเลี้ยงไก่นำบ่
แม่น
โดย
เลี้ยงไก่
ไก่ไว้นี่แหละสิสหะ
อ๋อ
มันยังมวนทนน้ำไก่
อ๋อ โดยเพราะว่าเลี้ยงไก่ก็พอได้แก้ไขเนาะ
โดย
โดย
อ่าขายซื้อพริกเปกพริกนัว
เลี้ยงแต่โดนว่าไก่หรือว่าหากเลี้ยงนี่
หาก็เลี้ยงอยู่นะหาก็เลี้ยงปีนี้แหละ
โอ้ย
อืม การไปเฮ็ดหลายเหตุการณ์ก็คือสิไปบ่ได้
แม่น
แม่น อาชีพติดตัวเจ้าบ่ได้มีหยังเลยบ่รู้ว่าเจ้าเฮ็ดหยังได้
ที่ว่าเออเพิ่น
ยังบ่มีบ่มี
คือว่าเพิ่นได้ยินกับข่าวว่า ว่าแบบคือว่าเจ้าไปเฮียนน่ะเพิ่นสอนหยังแหน่ที่ว่าสอนน่ะเจ้าเฮ็ดน่ะ
เรียนมีแต่เรียนสอนนวดนั่นแหละแบบ
โอ
ที่ว่าเว้าออกไปนะ
้นวดนวดคนเฮานี่บ่
แม่นนวด
นวดกับตนโตเฮานี่บ่
อ๋อนวดนวดแผนโบราณ
แม่นนวดแข้ง
โดย
แม่นแม่นนวดคน
โอ้ทางเมียเจ้าก็นวดได้บ่เอาแบบว่าอันนวดคนนี่
ก็ได้นวดนวดผู้หญิง
โอ
เอ้ อแบบว่าอัน
โอ้เข้าใจแล้วไง
จับอันนี้ไป
โอ้ทางเพิ่นนี่
เออ
ผู้ใหญ่อันผู้ชายนี่สอนนวดนวดผู้ชายเนาะ
โดยโดยโดย
แม่นผู้ชายหนวดผู้ชาย
แต่ทางผู้หญิงเพิ่นก็สอนนวดผู้หญิง
แม่น
โดย
โดย
โอ้นวดเส้นนวดเอ็น
เออจูเจ้า
โดย
ถือว่าได้
นี่ มีวิชาอาชีพคือไปเพิ่นไปเฮียนไปหยังมาอันคือนวดแผนโบราณเนาะ
ไป
โดยโดยโดยแม่เรา
แม่น
แล้วก็
อ๋อ
คนในหมู่บ้านนี่ก็มี <coughs> คนมาให้นวดอยู่บ่
ก็มีอยู่
ก็มีอยู่ผู้นี้ก็หนวดผู้ชาย
โอ้ โดยโดยอาชวนหลายก็สิมีแต่ผู้ชายมาให้เจ้านวดบ่
เป็น
แม่น
แม่นเป็นคนฮักคนแพงกันแหละเพิ่นมาฮับ
โอ
โอ
ผู้หญิง้นี่
ค่าบริการเท่าไหร่เจ้านวด
้
ก็
ก็ให้
ห้าสิบ ห้าสิบพัน
โอ้ห้าสิบพัน
เนาะ
ยานวดน้ำเจ้าบ่
โอ
แม่น
้
โอ้ยานวดของเจ้าเอง
แม่น
โอ้ยานวดของเจ้าห้าสิบพัน เออ
อ่ายานวดขวดหนึ่งเบิดบ่หรือว่าบ่เบิดครึ่งบ่เบิดครึ่งบ่หรือว่าบ่เบิด
ก็บ่ครึ่งเด้
โอ
ดีบอกเราเล่าให้ย่างให้มันเจ็บเอ็นข้อบ่แล้วมันนวดแล้วก็เศร้าเลยดิ
้
โอ้มันเป็นยายายานวดแบบใดยานวด
โอ้
แบบ
พิเศษว่าเจ้าชื่อมาบ่หรือว่า
สีเขียวอันเดนะ
โอ
เออยานวดสีเขียว้เฮา
ยานวดขี้
เบิดแล้วเลยยานวดนะ
เบิดแหละ
แม่น
เอ
เท่าไหร่อันกับหนึ่งเท่าไหร่ก็คือว่าสี่สิบห้าสิบบ่กับหนึ่งเท่าไหร่สามสิบบ่เท่าไหร่
อ กลัวแล้วเดี๋ยวนี้นะ
กว่าแล้วเด้ตะกี้เท่าไหร่ ยี่สิบห้าตะกี้
เออแม่นตะกี้
โอ้ยเดี๋ยว
ตอนนี้
ของสีเขียวมัน
นี้คือสิแพงแล้ว
แต่เดี๋ยวนี้เพลงเนี่ยรับเซนผู้
อันนั้น มันย่านดิ
โอ้ บ่าวลาวพาเพิ่นก็เคยมานวดนำเจ้าแล้ว
มีแต่ว่าย่าน
บ่
โอ้
ยังแต่ ผู้ว่าเราหัวยากแหละ
เออบ่าวลาวหัวย่างนี่บ่ เพิ่นปวดคอเลยมานวดนำเจ้า
แม่น
หากเช้าได้ดิเนาะ
เซาแต่ผ่อนคลายไปบ่เซา
โอ
เออแบบพอ
ผ่อน้คลายไปเพราะนะอากาศอากาศเย็นๆหนาวๆเนี่ยมันปวด
โอ้ถือว่าเพิ่นถนัดทางอันนวดเนาะไง
อืมแล้วเพิ่นเฮียนมาเด้
แบบว่าเฮียนมาเลย
โอ
เรียนมาแล้วต้อง
้วิชาอาชีพของ
โอ
เรียนมา
เจ้าที่
้
แล้วต้อง
ที่โตน่ะคือนวด
ติด แม่น
แล้วก็วิแบบว่าอันอยากมีอาชีพเสริมก็คือว่าปลูกผักปลูกหญ้านำเพื่อนนี้
แม่น
โอ
หากแต่ว่ายังบ่มีในพัก้
แม่น
โดย
โอ
เดี๋ยวทาง
ยังบ่มี
้
เฮามาเถอะหน้าเนาะ
ในพักเนี่ยบ่มี
โดยโดย
จะได้ชื่อชื่อแนวผักมาให้ปลูก
แนวฮด
โดย
แต่ผักบัวนี่คือสิปลูกบ่ได้เด้จะไก่จิกกินลุงใหญ่
ว่า
หมอ
อืม
ต้องชื่อฟ้ากันแสง
เคมีเนาะคันชื่อนั่นมาให้ที่
เขามี อันน่ะผ้าผ้ากันแสง
บ่ได้มันมันยากเนาะพากันแซง
แอบ
เออเขาห้องผ่าหยังผ่า
ผ้าแล่นผ้าหยังนั่นแหละอ่า
ผ่าแล่น
แม่นๆ
โดย
อืมต้องขังเนาะเอาผ่าแล่น
โดย
บ่ได้ขังเขาบ่ขังเบิดแล้ว
ขัง
<laughs> เบิด
ไก่เข่าบ่ได้
ไกลครับ
โดย
เออถ้าเฮาบ่ขังก็ไก่เข่าได้
โอ้ยเขาไปสะมุนบ่ได้นั่นผักนี่บ่ได้เด้
โดย
อื
แม่
ต้องไกล
มโดยโดยโดย
แต่ว่าเพิ่นจักสานเป็นก็มีไม้มีหยังจักสาน
เออจักจักสารนี่ได้อยู่บ่เดี๋ยวเฮาสารหันสารนี่ติดโตเจ้าบ่บ่ได้บ่
กระตาดแค่เดียวเนาะ สานผ้ากระตอกกระตาดได้บ่เคยสานอยู่บ่
ตะกี้ก็ซ่านอยู่ตะกี้ก็
ก็คือว่าไปเอาการไปเอาไม้เอาตอกกันยากเนาะ
ยากมันยากไหมล่ะ
เออตาบอดเลย พองงมๆเท้าๆย่างไปได้ก็คือน้ำเดินเฮือนเดินนี่เด็กน้อย
แม่น
โดย
อันว่าหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำแต่ในมือให้ลุกขึ้นมาหนึ่งจ้ะนี่
มันแต่ผู้ไว้แล้วหนึ่ง
เจ้าเนาะอ๋อเพราะถ้าเมียเพิ่นก็ท้อง
แม่น
ท้องใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
แก่แล้วท้องใหญ่แล้ว
เนาะ
ท้องแก่แล้ว
เพิ่นก็เออ
เตรียมจะคลอดแล้ว
ลุกยุกลุกยากลำบากเลยเนาะ
อืม
โดย
กล้าเกียบเมียนนะบ่
กะเกียมไม่ใช่มีบ่มีหยัง
บ่มีหยัง
โดย
ต้อนรับว่าสิคลอดลูกแน่
บัดเจ้านอนนาชีบัดทั้งเมียเจ็บท้องเจ้าสิเฮ็ดได้เจ้าสิไปหาจังได๋นี่ คือไกลแท้
กับ เออ ตัวที่ว่ากะเกมมีแต่ผู้เลอะ
ฮันเดฮะโทรโทรตอนใกล้ๆฮันเดเบิ่น
มีบ่โทรศัพท์
ลงมากิน
มีอยู่โทรศัพท์
โอ
อ๋อโทรออกโท้รเข้า
แม่น
อันนี้ต้องเตรียมได้ก็ว่าอันนั้นเฮ็ดเทื่อ
โดย แม่น
ลูกเมียเจ็บท้องนั่น เจ้าบ่โทรนี่โอ้ยยากลำบากเด้
แม่นเพราะว่าเฮาก็บ่เห็นหุ่ง
เนาะ แม่น
ตาบอด
ไปก็สิเด้ใหม่เลยมันพาอ่อนต่อไปต่อไป
อื มต้องใช้ไม้ตัวนี้พาไป
ใจครับ แม่น
อ่ามื้อนี้ได้ไปใส่แน่แล้วมื้อนี้นะ
มื้อนี้บ่ทันได้ไปไสมื้อนี้
ท่านได้ไปใส่
บ่คิดว่าสิไปไส
นี่
ผู้พักเพิ่นย่างกับมันบ่มีในพักเพิ่นก็อยู่จังซี่
อยากปลูกผักบ่มีในมัน
จมอยู่ใจไปพัก
<laughs> อืม
นี่ได้แนวมา
อ่าจุดรักยังจะได้พักหยังที่ว่าอยากปลูกนะ
ผักกาด
ผักกาดบ่ หยังผักป้อมบัว
ที่ว่า
โอ
ที่ว่าทางต้ลาดเราต้องการที่นี่คือผักเชิมบ่เอาผักเชิมผักหอมบ่ให้เราปลูก
ผักเสริมผักหอมผักปีหั้นนะ
อืม
หอมปีหอมเสริมแล้วก็
ผักเชิมนี่เราต้องซื้อแบบว่ากิ่งง่ามันมาซักใส่ก็ได้เนาะลุงใหญ่
แม่นบ่
แล้วก็หดผักเอามันแล้วก็หดเอามันก็สำบาย
ลุงใหญ่ก็บ่ฮู้เกี่ยวกับเรื่องผัก
ตัวนั้นตัวนั้นก็
ต้องเอาง่ามันแบบว่าแก่ๆแน่นะมาซักซักซักใส่ดินไว้ก็ หดน้ำเวลามันออกยอดเราก็ตัด เอามีตัดนี่ตัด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 เอาใส่ถุงยางไปขาย
ผักเสริมพู้นเป็นอันน่ะ
แม่นอันนี้แหละผักเชิมนั่นแหละมัน
เออผักอันหอมหอมเปรย์น่ะบ่
ก็สิง่ายอยู่
ผัก
มีดอก
ผัก
หัวหอมปีเนี่ยเป็นเป็นในมันบ่
ผักหอมเปรย์นี่มันเป็นแบบใดเป็นในบ่หรือว่าใดเป็น
เป็นในเลย
โอ้
ในบ่
โดย
โดยโดย
ผักกาดก็เป็นในหอมเปรย์ก็เป็นในแต่ว่าผักเชิมนี่มันสิเป็นแบบ
โดย
บ่
เป็นกังเป็นกิ่งคืออันเว้าแหละ
เบี้ย อ่
ผักบัว
แม่นๆ
าโดยหอมบัว
โดย
ก็เป็นหัวเนาะ
เป็นหัว
โดย
อืมถ้าว่าได้พวกนี้นั่นเฮาสิได้เฮ็ด
อืม
พอได้ขาย
เดี๋ยวปลูกน่ะบักงามบ่ชื่อมันนั่นทางหยอดไก่เพิ่นกินเบิดเลย
<laughs>
อืม
โอ้ยมันขังเนาะ
มันมีแนวข้างเลย
โดยโดยโดย เพราะว่าเฮาก็ อยากเฮ็ดตัวนั้น
เพิ่นก็จมตอนนั้นแหละโดย
พอเป็นอาชีพเสริมนำครอบครัวเฮาเนาะ
แม่น
โดยแปลว่าถ้าเฮาเฮ็ดหลายก็แม่ค้าเพิ่นก็มาซื้อเอา
พอได้ขายนะ แม่น
โดย
โดยก็ได้มื้อสิบมื้อห้าก็ยังใครเพราะว่าตามที่เฮาเฮ็ดได้แหละเนาะ
เออตามเฮ็ดได้หั้นแหละ
อ่าเพราะว่าเฮาสิไปเฮ็ดแนวอื่นก็บ่ได้
แม่น
มาเพชร
เออแม่นเนาะ
กับหมักเพชรเนี่ยเนาะ
โดย
คือแบบนี้แบบว่าเราปลูกแบบธรรมชาติไว้กินเองเราก็บ่จำเป็นต้องไปซื้อก็ได้
แม่น แม่นแม่น
เรามีแหละเนาะ
แม่นแม่น
แม่น
ถ้าเราบ่มีสิเราก็จะมักพริกก็ซื้อ
ถ้าเฮาบ่มีสิจะเออ
อ่าผักก็ซื้อมันหยังก็ซื้อโอ้ยบัดเงินหลาย
ผักก็ซื้อเงินก็บ่มี
เงินเราก็หาบ่
เออ
หาก็หาบ่ได้บัดนี้เฮาต้องปลูกกินเองเนาะ
ได้บาด โดย
โดยโดย
ถ้าว่าเฮาบ่ได้ขายเฮาก็บ่ได้ซื้อหมู่ก็ยังดีเนาะ
แม่น แม่น
โดย
อ่าแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่า
อ่ามีโอกาสหน้าสิเอา
ยังมีโอกาสเฮาเข้ามาสิ ค้นคว้า
โดยคุณครูใหม่เพิ่น
โดยค้นคว้ามาให้เพิ่นเพราะว่าจะให้เพิ่นมี วิชาอาชีพติดตัว
แล้วแล้วก็มีรายเอ่อกินแบบบ่ต้องซื้อเนาะ
โดยไร โดยโดยโดยนำครอบครัวเพิ่นนี้
โดย
บ่ให้แบบว่าเพิ่นซื้อซั่นๆเนาะ
อ่าชื่อหยัง
โดยโดย
แบบว่าพอเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดเอา
โดยอย่างชื่อก็อยาก
โดย
โดย
ให้ชื่อแต่ว่าแป้งนัวปลาแดกแป้งนัวเนาะแนวเฮ็ดบ่ได้นะ
โดยแนวเฮาเฮ็ดบ่ได้ อ่า
ปลาแดกเฮ็ดได้อยู่แต่ว่าเพิ่นจังสิบ่มีต้นมีดีใช่ดอก
คือโดยโดยโดย
โดย
โดย
<laughs> ถ้าว่ามีต้นมีดีจะได้เฮ็ดปลาแดกได้เนาะ
แม่นแม่น
โดย
โดย
อ๋อ เป็นเกลือแน่แต่แต่เป็นที่ว่าต้องซื้อนะ
อืม โดยโดยโดย
เกลือปลาแดกนั่นแหละ
ต้นกล้วยเพิ่นก็หาข้าวปลูกปีกายนี่ต้นหน่อไม้ห้น่อย
โอ หักกล้วยยังน้อยอยู่หักคือสิโดนอยู่สิได้กินนี่
ต้นหน่อไม้
ปลูกปีกไก่
อืม
กับเอาต้นใหญ่มาประมาณสามปีได้กินแล้วกล้วย
แม่นแม่นแม่นใกล้แล้วนี่
สามปี
เพราะว่าต้นกล้วยก็
อีกสองปี
ก็บ่โดนปานใดเนาะนี่กำลังงามติดขึ้นแล้วพี่น้องเนาะ
สองปี อืม
อืมอันนี้ก็เข้ามาทั้ง อัปเดตทั้ง ครอบครัวน้องเพิ่น
โดย
ผัวบอดเมียบอด
โอ้อันว่าใช้แต่ละมื้อนี่
คือว่าแหละ
ไฟแสงอาทิตย์เนาะนี่
โดย
โดย
โอ
เพราะว่ายัน้มันบ่กุมบ่ดนบ่กุมหลายปีนะ
ล่าเพิ่นชื่อมาให้พาเพิ่น
อืม
บ่เราเพิ่นบ่ซื้อมา
โดย
ทาง
มีทางพาเพิ่นเบิดเนี่ย
โอ้ เด้อบ่ชื่อมาแต่ดนนะบ่
กายนี่
ปีกาย
ปีกายนี่บ่โอ้แล้วเพิ่นมาเยี่ยมมายามอยู่บ่นี่เนาะ
โดย ก็มาอยู่มา
เพราะวันชื่นเพิ่นมาเยี่ยมอยู่ว่า
ชื่น
โอ้มาอยู่เนาะ
แม่น
โดย
โดยโดยโดยขอบมุขอบคุณเพิ่น
<coughs> คือว่าสิ พอประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ
โดยอันนี้ตั้งกันชาติเพิ่น
โดยเฮาก็เข้ามาเยี่ยมมายามทางครอบครัวเพิ่น
แต่ละมื้อก็คือสิประมาณนี้เนาะเจ้าเนาะ
โดย
โดยโดย
โดย
โอ้แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ได้เฮ็ดเวียกหยังก็ปลูก
แค่มีนายพักบ่หยังบ่ปูปูได้อยู่
อ๋อแค่ปลูกกันผักบุ้งผักหยังพอได้กินธรรมดาแต่ว่า
อืม
ทางเพิ่นก็อยากปลูกอยู่แต่ว่ายังบ่มีในผักเนาะอ่าเอาเป็นรอบหน้าซะเฮาสิมา
โดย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 
อ่าหรือว่ามาซื้อค้นหาในผักมาให้ปลูก
แต่ว่า แม่นแม่น มีมีบอดเมียนแล้วเนาะ
โดย
โดยแต่ว่าเดินนี่ก็เดินเพิ่นเอง อ่า
บ่ได้เช่าไผเนาะ
แม่นแต่ว่า
เลย
เราอยากให้เพิ่นก็มี ครัวเฮือนซั่นๆเนาะ
เลย
ถึงเฮาสิบ่ได้ขาย เฮาก็บ่ได้ซื้อหมู่
ถ้าถ้าสมมุติว่าเจ้าปลูกหลายๆเนาะ
โดย
อ่าพืชผักผลเจ้าหลายๆถ้าเจ้าขายบ่เป็นบ่โดนไปจักบ่อนขายหรือว่า มาให้เฮาแบบเฮาไปขายให้ก็ได้
แม่นมันบ่จักมันขาย
แม่น
การขายมันถูกไกลอะแท้
หรือ อ่าหรือว่าเฮาสิเอาแม่ค้ามาซื้อ
ทั้ง แม่ค้ามาซื้อ
โดย
ที่ก็ได้นะ
โดยโดย
คำแม่ค้าสะดวกเฮาก็สิพาแม่แม่ค้ามาซื้อถึงที่เลย
เออ โดยเฮาก็สิแนะนำให้
โดย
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 โดยเพราะว่าช่วงนี้เขาเฮ็ดเฟอเฮ็ดหยังอยู่
แม่นมักพริกก็
โดย
มันขายได้ดีอยู่แล้วเนาะ
ปลูกหลายๆแม่น กันกินกินก็เพอเนาะเอาไงเนาะ
โดยโดย
อืม
อ๋อ
อ่า
เอาเอา
อ่ะก็พอประมาณนี้เลยเนาะ
โดยโดย
โดย
โดย
โดยอ่ะเฮามาข้างหน้าเฮาก็สิกันมาอัปเดตครอบครัวเพิ่นใหม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็จะไปคิดค้นเนาะ
กะเกียม โดย ในกะ
ไป
โดย
เกียมอุปกรณ์แหละเนาะ
ค้นหาอะไรพี่น้องนะอุปกรณ์ที่ว่ามาให้เพิ่น
โดย
เนาะเฮาก็อยากสนับสนุนทางครอบครัวน้องเพิ่นนี้
โดย
ถึงว่าสิบ่ได้ขายก็บ่ให้ซื้อหมู่
โดย
โดย
เนาะเพราะว่า
โดย
ประมาณนั้นฮะ
อันนี้ประมาณนั้นเลยพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดได้ซำนี้ก็ให้เพิ่นเฮ็ดได้ไปเนาะใครกว่าเฮาสินั่งอยู่ซื่อๆแล้วก็ท่ากินหรือว่านั่นเนาะ
เพราะว่า
มันแฮ่งสิบ่มีหยังต่อไป
เวลาเวลาทั้งเพิ่นก็ว่างหลายเนาะเฮาก็อยากแบบว่าให้
โดยโดย
อ่าให้เพิ่นปลูกผักปลูกหญ้าซะ
ถ้าว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ได้ก็คือนั่นอันนี้เพิ่นว่าเฮ็ดได้อยู่ซั่นเนาะอ่ะ
พอได้ พอเฮ็ดได้อยู่เนาะ
เรื่องพักเราเฮ็ดได้
เออ
หากเฮ็ดได้อยู่แต่ว่าส่วนนัก
อยู่ โดย
ได้
นานพักนี่เนาะ
โดย
โดย
โดยอ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้โดยโดยโดย
เฮ็ดได้อยู่หั่นนี่อันนั้นเพิ่นก็พูดเต็มเบิดยังบ่ได้กันเลยค่ะ
โดย อ่ะพอประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ
โดย
สุดท้ายนี่เฮาก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะครับขออวยพรพ่อแม่พี่น้อง
ขอใช้พรเพิ่น
เอฟ ซี
โดย
ที่เข้ามาเบิ่ง
มาชมเนาะ
มาชมทั้งคลิปน้องคนนี้เนาะ
โดย
ถ้าว่าซอยเรือก็ยินดีทางเฮาก็เป็นสะพานบุญเนาะ
โดย
น้องเนาะหรือว่าสิเป็นหยังคือน้องเพิ่นต้องการนั่นแหละ
หรือว่าจะขาดอุปกรณ์ที่ว่าอยากให้มีหรือว่ามีทั้งเพิ่นมีเดี๋ยวจะมาให้
ก็สิ โดย
ช่วยบ่ที่เฮาก็
โดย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 
เป็นสะพานบุญให้ได้เนาะ
โดยพี่น้องเนาะอ่าสุดท้ายเฮาก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขอให้ครอบครัวน้องคนนี้เนาะมีแต่ความสุขความเจริญให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวเนาะ
โดย โดยโดย
อ่าบ่มีอย่างไรขอกล่าวคำว่าสำบายดี
สบายด
สบายด
อืม
ี
โดยีโดย